สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมแซมมาแนะนำรถเข้าใหม่ สอง คันนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนะครับผมเป็นยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ทั้ง สอง คันเลยนะครับผม คัน isuzu dmax นะครับผมคันนี้รถปี สองพันยี่สิบหนึ่ง นะครับผม เป็นรุ่น M นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ เลขไมล์ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ไมล์น้อยโคตรๆนะครับผมนะ นี่นะ หนึ่งคันแล้ว ส่วนอีกหนึ่งคันเป็น โตโยต้า รีโว่ Double Cab Prerunner สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะ ได้หลังคาแคลรี่บอย เสมอเก๋งนะครับ รีโว่คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับผม นี่หลังคาแคลรี่บอยนะ ส่วน dmax ไม่มีหลังคาแคลรี่บอยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่น M นะครับผม แล้วก็มีอีกคันนึงนะครับ ที่เพิ่งเข้ามานี่ เดี๋ยวพาไปดูท้ายคลิปน้ำคันนั้นไม่หนึ่งแสนหกหมื่นกว่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ รถเพิ่งเข้า ราคายังไม่มายังไม่ประกาศนะทำคลิปวิดีโอให้ดูก่อน เผื่อใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะ ทั้งสองคัน ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม ทักทายกันมาโทรมา ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับผม นี่นะ สวยๆเลย ราคาคิดว่าน่าจะปลายปลายสัปดาห์นี้นะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวแจ้งกลับอีกทีนึง เดี๋ยว inbox กลับอีกทีนึงนะ ใครสนใจนะ มาเริ่มจาก dmax คันนี้ก่อนเลยครับ สวยมากนะดู ฝาไม่เงาเลยสวยจริงนะครับ หัวน็อตดูหัวน็อตนี่เห็นไหมสวยมากสติ๊กเกอร์เห็นไหมสวยๆเลยเนี่ยสีรองพื้นด้านในไม่เงาเลยเห็นไหมยานงยาแนว sealer เนี่ยจิกไปเนี่ยสวยมากหัวน็อตสวยกริบเลยเห็นไหมซอกสวย แก้มนะแก้มสวยไหมเห็นไหมดูเนี่ยดูเนี่ยหัวน็อตสวยมากนะครับ ซอกอะไรต่างๆเห็นไหมฐานแบตเตอรี่ไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็ดูแผ่นเพจใหม่ไม่ใหม่พลาสติกเนี่ยยังไม่ยังแกะออกไม่หมดเลยดีกว่าแล้วเนี่ยครับ mark จากโรงงานสี่แต้มเนี่ยจากโรงงานเลย แล้วเวลาเราดูแผ่นเพจของ isuzu เนี่ยเราเอานิ้วสอดเข้าไปข้างใต้เนี่ย ไอตัวพุกสีดำๆเนี่ยมันต้องเสมอกับตัวคานนะ มันต้องไม่ยื่นออกมานะครับ อันนี้คือจากโรงงานเลยเดิมๆล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าไอ้พุกตรงเนี้ยเรานิ้วสอดไปแล้วมันมียื่นออกมาเนี่ยแล้วมันไม่ใช่สีดำเนี่ย โดนมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับ เห็นไหมคานไม่เงาเลยนะ หัวน็อตสวยเนี่ย mark ต่างๆ ชัดเจนนะครับ ข้างล่างเห็นไหม mark เนี่ย เดิมจริงๆ ไม่เงาเลยนะครับ คานเคินไม่เงาเลย นะครับ นี่อยู่กันชนล่างนะ เนี่ยสวยมากนะคานไม่เงาเลย mark ต่างๆ อยู่ครบๆอยู่เลยนะ เนี่ยเห็นไหม สวยมากนะหัวน็อตสวยนะ เนี่ยรอยองค์รอยอาร์คต่างๆ อยู่ครบนะ sealer เนี่ย รูต้องคมๆกลมๆแบบนี้แหละนะครับผมนี่นะ สวยสวยสวยเลยนะครับ มาปิดไฟอ่าปิดฝากระโปรงก่อน อืม นี่ เห็นไหม เซ็นเซอร์หน้านะครับสี่ตำแหน่งมาพร้อมกับกล้อง อ่ากล้องไม่มีโทษทีครับไม่มีกล้องนะไม่มีกล้องนะ ไฟหน้าเป็นแบบ โปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี แล้วก็มี Daytime Running Light ด้วยเห็นไหมสวยมาก ไฟเลี้ยวฮาโลเจนไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะโคตรสวยเลย สวยจริงเห็นไหมสวยมากนะครับ แม็ก ขอบ สิบเท่าไหร่เอ่ยสิบแปดนิ้วนะครับยางปีสองพันยี่สิบสี่สัปดาห์ที่สิบห้านะยางปีที่แล้วเองกู๊ดเยียร์ใช้ได้ยาวๆเลยเห็นไหม ยาวมากนะ ดู สวยเลยมะ ก้มดูคัสซีล่างหน่อย นะ สวยงามนะ อืมสวยงามนะครับผม มาดูไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ภายในเบาะหนังดำนะครับดู ปีกเบาะ สวยอยู่เลยนะปีกยังสวยอยู่แล้วก็มีรอยรอยลอกนิดนึงนี่รอยลอกนิดนึงนะ รอยลอกนิดนึงเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะ ฝั่งคนขับนะครับผมนะ ปรับระดับสูงต่ำได้นะเผื่อในกรณีที่เราบรรทุกของมาเยอะๆเนาะมันหนักเนาะปรับให้มันต่ำได้นะ อ่ะเดี๋ยวลองดูซอกก่อนซอกเงาสวยเห็นไหมซอกประตูสวยสติกเกอร์ สวยๆเลยนะครับ โอ้ยดึงก่อนแน่นมากเลย อ่ะ อ่ะดึง ชัดเจนนะครับ รอยอาร์คอะไรต่างๆชัดเจนนะ ดูเห็นไหม เป็นทุกยี่ห้อนะครับเห็นไหม เหล็กมัน ทับกันเห็นไหมเนี่ยเหล็กมันประกบกันเนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าโดนมาตรงเนี้ย มันต้องมีการโป๊สียังไงก็ไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่เห็นไหมแบบเดิมแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะ อ่ะ ดึง นี่เห็นไหมเดิมๆล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สวยมาก แล้วก็มาดูแก้ม แก้มก็สวยนะครับ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับผมนี่นะ เซ็นทรัลล็อกกระจกอัตโนมัติเฉพาะบานคนขับนะครับ อันนี้ก็หนังก็จะมีเดินด้ายตะเข็บสีออกสีขาวๆเทาๆนะครับผม เดี๋ยวลองดูภายในกันนิดนึง อ่ะ ดูเลขไมล์ก่อน ชัดๆเลย สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเก้า กิโลเมตรที่ใช้งานไปเท่านั้นเองนะ เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงแน่นอนนะครับผม นี่ มีตัว Cruise Control ให้ด้วย นี่ครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะ ด้านซ้ายปรับในส่วนของอุณหภูมิ อ่ะ หน้าจอของวิทยุ ส่วนด้านขวาปรับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นี่นะ แล้วก็หน้าจอตรงกลางนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับผม นี่นะ เป็นระบบทัชสกรีนเลยนะครับผม อ่ะ ลองดู ตั้งค่าต่างๆเนี่ย เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษตั้งได้หมดนะครับ เสียงต่างๆ อ่า รีเสียงก่อน รีเสียงก่อน มี navi ด้วยนะ Navigator ไม่ให้ด้วยนะครับผม นะกด นี่ เนี่ยอะไรต่างๆ เนี่ยเราก็สามารถที่จะบันทึกสถานที่ของเราได้นะครับผมนี่ แอร์ เหมือนรถยี่ห้อหนึ่งเลยเนาะ สวยๆ <laughs> แยกซ้ายขวานะครับ ออโต้แยกซ้ายขวาเลยเห็นไหม นี่เป็นแบบอัตโนมัตินะ กดแยกซ้ายขวานะ เป็น Dual Zone นะครับผม นี่ นี่ drop ไป เนี่ย สวยเนาะ หน้าจอสวยดี เป็นระบบ Push Start เลยนะครับ แล้วก็ช่องในส่วนของกล้องบันทึกหน้านะครับ แล้วก็ตัว ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับผม นี่นะ เกียร์ออโต้ สามารถ shift เป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้นะครับผม นี่นะ เราก็เลื่อนลงมาอย่างนี้ ให้ดูกล้องถอยก่อน อ่า นี่กล้องถอย มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดู นะครับ เนี่ยเราก็ shift ตบ ตบขวาเงี้ยเราก็บวก เห็นไหม พอหน้าจอเนี้ยเนี่ยเลข อันนี้เป็นเลขหนึ่งเนาะ เราก็บวกเป็นเลขสอง แต่ว่าต้องความเร็วมันต้องขึ้นก่อนนะ รอบเครื่องมันถึงจะปรับเพิ่มเกียร์ได้นะครับผม สวยมากเลยนะครับ กุญแจรีโมท สองชุดสองดอกนะ ครบๆเลย ที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีพัก อ่า เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย สามารถที่จะกดยกเลิกได้นะครับผม นี่นะ อันนี้ก็เวลาเราลงทางลาดชันลงเขาเนี่ย ต้องการให้เครื่องยนต์มันหน่วงเนี่ย กดเข้าไป มันก็จะหน่วงนะครับผม เพิ่มความปลอดภัยนะ เก๊ะตรงกลางไม่มีช่องชาร์จอะไรนะครับผม นี่นะ ก็แซมหาสำเนารถแล้ว คันนี้แซมหาไม่เจอนะ แต่แซมดูที่เบลมันปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ นี่มีพระด้วย พระอะไรครับเนี่ย หลวงพ่อทวด เออหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทวดมีวัดพระด้วยไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะนี่ครับวางใส่ของได้ต่างๆนะนี่ประมาณนี้ นะครับผม เปิดไฟหน้าก่อนมา พาไปดู เออแซมลืมแจ้งไปตรงคอนโซลตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นหนังด้วยนะเห็นไหมหุ้มหนังด้วยแล้วก็เดินตะเข็บเช่นกันเนี่ยเหมือนเป็นหนังเลย นะครับผม คันนี้แอร์แบ็กที่แซมเห็นนะมีอยู่สี่ตำแหน่งนะมีคู่หน้า สองลูกละนะครับผมมีคู่หน้าสองนะครับแล้วก็ มีเบาะ คู่หน้าอีกสองลูกนะครับผมนี่นะ เท่าที่แซมเห็นโดยประมาณนี้นะน่าจะมีสองลูก นะมีคู่หน้าสอง แล้วก็ข้างเบาะคู่หน้าอีกสองเป็นสี่ลูกนะครับผม สวยๆเลยเห็นไหมขาคันเร่งไม่ดำอ่าไม่สนิมนะเนี่ย mark เดิมๆนะครับผม อืม สวยๆเลย อ่ะดึงต่อ งาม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 ๆนะครับ ไล่มาไล่มาสวยเหล็กประกบกันเห็นไหม เนียนมากสวยงามเลยนะครับ ส่วนเบาะแถวหลังนะครับผม มีช่องใส่ แก้วที่เท้าแขนนะสองตำแหน่งมีแอร์ด้วยสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ยังไม่พอ ช่องชาร์จแบตด้วยอีกต่างหากนะนี่ นี่ช่องชาร์จแบตนะ นี่นะครับผม สวยมากเลยแถวหลังไม่มีคนนั่งเลยหรือเปล่า สวยเลยเดี๋ยวขอดู belt ก่อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ ไม่แน่ใจว่ามันชัดหรือเปล่ามันไม่โฟกัสนะครับเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะ ยังไม่เคยแกะนะ mark ต่างๆดูหัวน็อตสวย นะครับผมนี่นะ ล้อดูลูกกระบะสวยไหมลูกกระบะ ลูกกระบะสวยนะเห็นไหมลูกกระบะเห็นไหมลูกกระบะสวย คัสซี สวยงามนะครับ คัสซีสวยนะ รุ่น M นะรุ่น M ตัวท็อปสุดนะ เซ็นเซอร์หลังสี่จุดนะครับมาพร้อมกับกล้องหลัง ก็รวมทั้งหมดเซ็นเซอร์คันนี้คือแปดจุดนะครับ หน้าหลัง นะครับแล้วก็ดูตะเข็บไหมสวยไหมตะเข็บ โคตรสวยเลย เนี่ยมันต้องมีรอยอาร์คอยู่ใช่ไหมสองจุดอันนี้อีกหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายนะต้องเหมือนกันนะในจริงๆมันก็ไล่ลงมาเพียบเลย เนี่ยเนี่ยข้างล่างนี่ก็มีเห็นไหม เนี่ยมีเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหม เป๊ะเลย ถ้ามันโดนมาเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะทำตะเข็บปั้นตะเข็บได้แบบนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยสวยมาก ดู ท่อ ใสเชีย นะครับ ดูฝาถังน้ำมันก่อนเห็นไหมไม่มีสีพ่นแลบเข้ามาเลยไม่มีเป็นชั้นสีนะ เนียนเข้าไปเลยนะครับ ดีเซลนะ ลูกกระบะสวยนะเห็นไหมลูกกระบะต่างๆสวย ให้ดูชัดๆเห็นมาปียี่สิบ มันไม่โฟกัสนะ เนี่ยปีสองพันยี่สิบเอ็ดเห็นไหมตามนี้แล้วกันนะแต่มันปียี่สิบเอ็ดแน่นอน โอ้โหดึงไม่ออกเลย อ่ะ เนี่ยเนี่ย สวยสวยเลย นะ อืม อืม เออลืมให้ดูประตู นี่เห็นไหมไม่เคยไขไม่เคยขยับเลยนะครับ smart keyless นะ อันนี้ฝั่งคนนั่งไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับเป็น manual นะ ซอกสวยเหมือนเดิมเนี่ยซอกสวยเหมือนสติกเกอร์สวยๆนะครับ อ่ะไล่มา งามจัดๆเหมือนเดิมนะครับ เบาะ หนังเนี่ยดูทรงเหมือน bucket seat เลยเนาะ เหมือนรถแข่งเลยสวยมากเลย นะครับไม่ยุบเลยนะครับเก๊ะ ของ isuzu มีอยู่สองตำแหน่งหนึ่งแล้วก็สองตำแหน่งนี่นะ นี่นะ เดิมนะครับเดิมเดิมสนิทนะรอราคากันนะรอราคาสวยมากบอกเลย เดิมทั้งลำนะครับ ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว ปียี่สิบเอ็ดนะครับไมล์สองหมื่นเก้าพันนะครับ dmax Highlander นะหนึ่งคันละมาอีกคันหนึ่งดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้เป็น Prerunner รีโว่ นะครับออโต้รุ่น สองจุดสี่ อี นะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรสวยเหมือนกัน สวยเหมือนกันอ่ะ สติกเกอร์สวยนะเห็นไหมรอยอาร์ค เนี่ยคมๆสติกเกอร์ตาไก่นะคมคมกลมกลมต้องคมคมกลมกลมแบบนี้นะ ไล่มาเลยเนี่ยหัวน็อตสวย ซอกสวยไหม เนี่ยห้องเครื่องนี่ยังไม่ล้างนะดูขาวจั๊วเลยสติกเกอร์มอกนะแผ่นเพจสวยไหม ปีสิบเก้านะครับ ดูแก้มอ่ะเนี่ยแก้มสวย มีโลโก้โตโยต้าด้วยแล้วก็ เนี่ยตาไก่ก็ต้องมีอยู่นะเอานิ้วลูบๆไปต้องสะดุดนะครับผม สวยเห็นไหม ขารองแบตเตอรี่ไม่เป็นสนิมนะ ที่แซมให้ดูแทบจะทุกคลิปเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยน้ำกลั่นคนเช่าเนี่ยเติมน้ำกลั่น แล้วเติมแล้วมันล้นแล้วมันก็มันเดือดมันก็จะทำให้ตรงนี้จะเป็นสนิมหมดเลยนะน้ำกลั่นมันก็ทะลักออกมามันเป็นสนิมหมดฐานรองแบตเตอรี่เป็นสนิมหมดเลยนะครับผมแซมก็เลยจะ recheck ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เห็นไหมดู mark ตรงแนวเลย สวยมากตัว L ชัดเจนนะหัวน็อตดำสนิทนะครับเดิมเดิม เดิมเดิมๆเลยสติกเกอร์ หม้อน้ำโตต้าแท้ๆนะครับตัว R เนี่ยสวยไหมเดิมๆ mark ต่างๆชัดเจนนะครับ เนี่ย mark สวยนะครับ แล้วก็เนี่ย หัวน็อตสวยมากเลยเห็นไหมไม่สนิมเลย โตโยต้าชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ ตัว R ชัดเจน เนี่ยรูปไปเหมือนกัน แก้มเห็นไหมเนี่ยสวยงาม เดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม ปิดก่อน อืม นี่คันนี้ก็ได้ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมไฟตัดหมอกก็ฮาโลเจนนะ เป็นหน้า Z Edition นะครับผมตัวนี้นะ คันนี้ยางของยี่ห้ออะไรครับ Thunder ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะ Thunder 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 ยางอีสานหรือเปล่า Thunder เนี่ย Thunder ยางอีสานแน่ๆเลย ล้อเล่นนะครับล้อเล่น ไม่แน่ใจว่ายางประเทศอะไรนะครับอ่ะ ไปดู นะสวยไหม เนี่ยสวยๆเลยเห็นไหมไม่สนิมเลยนะครับ อ่ะต่อ โอ้ลืมบอกไปคันนี้ได้กันสาดแท้จากโตต้าด้วยกันสาดแท้ๆนะของโตต้าจะมีโลโก้นี่ เห็นไหมของแท้ต้องแบบนี้มีกิ๊บล็อกอันนี้กันสาดแท้ๆเลยนะครับแก้มก็สวยเหมือนเดิมกุญแจรีโมทครบสองชุดนะครับผม แล้วก็กุญแจอะไหล่ด้วยหนึ่งชุดนะ เลขไมล์ เดี๋ยวเห็นไม่ชัด หนึ่งแสนสี่หมื่นเอาใหม่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดตีไปหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันแล้วกัน นะหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันนะคันนี้ แล้วก็เบาะแซมบอกก่อนเบาะอันนี้เป็น หุ้มเฉยๆนะครับจริงๆเป็นเบาะผ้านะที่มันถลอกนี่คือเป็นหนังแต่เป็นแบบหุ้มจนสวม เราออกก็สวยละเนี่ยเห็นไหมจริงๆมันเป็นผ้า เอาทิ้งไปก็สวยละเป็นหุ้มเฉยๆนะเนี่ยยังสวยอยู่เลย นะครับผม ขอคันเร่งก่อนสวยเหมือนกัน หัวน็อตสวยนะราง ไม่ไม่เป็นสนิม ซอกสวยงามซอกสวยงามกันซอกสวยสติกเกอร์สวยอ่ะเดี๋ยวลองดึงดูอ่ะให้ดูเห็นไหมเหล็กประกบกันเหมือน isuzu ทุกยี่ห้อจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันแหละ นะ ไล่มาสวยเหมือนกันนะครับ อืม อันนี้หน้าจอเล่น ซี ดี ยู เอส บี เอ็ม พี สาม ได้นะครับเกียร์อัตโนมัติเหมือนกันแอร์เป็นแบบ manual พวงมาลัย multifunction นะอันนี้รับสายวางสายได้ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับนั่งสองตอนท้ายมีหลังคานะครับ แต่อย่างที่แซมบอกคันนี้มันจดปี สองพันยี่สิบ นะไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ แซมคิดว่าแซมคิดว่านะ คันเนี้ย ต้องมีเอ่อห้า เลขห้าขึ้นหรือเปล่าห้าหนึ่งเก้า ห้าสองสองโดยประมาณนี้นะ อันนี้ดูใช่ไหมประวัติเข้าศูนย์หนึ่งสี่หกเก้าสามสอง ดึงมาเลยดีกว่า หนึ่งสี่หกเก้าสามสองนะครับ ก็วิ่งอีกประมาณพันโล เพราะว่า มันนี้มันเลขไมล์ หนึ่งสี่ห้า นะครับ วิ่งได้พันโลนะ สวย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 เลย พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับ มันหุ้มทั้งหมดนะ หุ้มเฉยๆนะ เอาออกไปก็ปิ๊งละ นะครับ ดึงมาเห็นไหมสวยเหมือนกันเลย ดึงมาสวยๆ นะครับ นี่ นี่ดึงมาเลยเห็นไหมดึงเหล็กประกบกันเหมือนกันเห็นไหม สวยๆเลยนะครับ ลูกกระบะงามงามงามนะฮะต้องมีนะรอยอาร์ต้องมี ดูคัสซีดำสนิทเลยโคตรดำเลย สวยมากนะครับ มุดดูถ้อยเสียหน่อย สวยแหนบต่างๆเพลาต่างๆนะ สวยนะ รุ่น E นะรุ่น E ได้ตัว Carry Boy เสมอเก๋งนะครับอ่ะ ดู อึ๊บ ตะเข็บสวยงาม สี่ แอล นะครับตะเข็บสวยนะครับ Carry Boy ค่อนข้างใช้สมบุกสมบันนิดนึงนะใช้คุ้มเชีย นะสวยๆเหมือนกันท้ายเดิมๆนะครับผมท้ายเดิมๆนะ รอยอาร์คตรงนี้ก็มีเห็นไหม ด้านนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผม อึ๊บ ไฟไม่ไม่น่าจะใช้ได้เหมือนจะใช้ได้อ่าใช้ได้อยู่เนาะไฟก็ใช้ได้อยู่ ไฟก็ใช้ได้ด้วยนะครับผม ปิดก่อน อืม โอ้ได้เซ็นเซอร์ถอยด้วยนะ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ถอยของ ซับนะไม่ให้ของไม่ให้ของศูนย์นะซับมานะครับ สวยนะครับ ลูกกระบะสวยไหมลูกกระบะสวยสวยสวยนะ อ่ะดึงต่อ อ่ะไล่มาไล่มา สวยงามนะ ดู เหล็กประกบกันเหมือน isuzu มันเป็นทุกยี่ห้อนะครับจะเป็นแบบนี้แหละ มีโดนมาปูดแน่นอนนะครับผมนี่นะ ดึงต่อ สวยๆเลย นะครับ อืม ประตูเดิมไหมเห็นไหมประตูเดิมๆนะครับ ซอกสวยนะ ซอกสวยเลยนะ ดึงก่อน สวยงามสวยงามนะสวยงามนะครับเดิมทั้งลำเช่นกันนะครับผม หัวน็อตสวย คันนี้แอร์แบ็กสองลูกนะครับผมสองลูกนะแอร์แบ็ก นะ ภาษีก็ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถ้าในนามบุคคลธรรมดาก็หารสองไปนะอันนี้ในนามบริษัทหรือในนามนิติบุคคล นะครับปีสิบเก้านะ โอเค ไอ้คัน รีโว่คันเนี้ยแซมประมาณการได้นะแซมว่าราคาจะอยู่ ห้า น่าจะอยู่ห้าต้นๆนะครับน่าจะนะห้าต้นๆโดยประมาณการนะเพราะว่ามันจดปียี่สิบถ้าสิบเก้าแท้ไม่น่าข้ามเลขห้านะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมสองคันนี้โทรมานะสองคันนี้โทรมาส่วนคันนี้ประมาณการราคาไม่ได้เลยเพราะยังไม่เคยมีเข้ามาปียี่สิบเอ็ดไมล์โคตรน้อยเลย สองหมื่นเก้าพัน นะ สวยทั้งสองคันนะใครเป็น เอฟ ซี ยี่ห้อไหนก็จัดไปเลยนะทั้งสองคันนะ ได้หมดได้หมดได้หมดสดชื่นหมดแน่นอนนะครับผมส่วนอีกคันหนึ่งที่แซมบอก ที่แซมไม่ได้นำมาจอดเนื่องจากว่าแซมดูแล้วต้องเก็บงานเยอะแล้วไม่ค่อยเข้าตาแซมเท่าไหร่ไม่ได้เกี่ยวกับเลขไมล์นะแต่ว่าพวกริ้วรอยรอบคันถามว่าสวยไหมสวยเหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างอันดับแรกกันชนหน้ามาแล้วแหว่งมาเลย นะครับเนี่ย ดูห้องเครื่องมันค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาได้นะทะเบียนหกสองเจ็ดแปดเลขไมล์อ่าล็อตเดียวกันแต่ไมล์เข้มกว่าเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ไมล์แสนหกหมื่นสองพันกิโลเมตรนะ ประวัติเข้าศูนย์ก็วิ่งอีกหมื่นโลนะครับคันนี้ก็สวย นะ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นานละนะครับผมก็ฝากสามคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมใครสนใจคันไหน ทักทายแซมมาได้นะทักทายแซมมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสองนะเดี๋ยวสั่งข้อมูลส่งรูปภาพให้ดูหล่อๆทุกคันแน่นอนเดิมบอกเดิมโดนบอกโดนนะครับผม นี่นะ โอเคฝากไว้ด้วยกันสองคันนี้นะไปแล้วทุกคนสวัสดีมากๆครับสวัสดีครับผม